สชอ
ตอนนั้นการเมืองมันเริ่ม คุกรุ่นมากไง ไอ้ม็อบเบิ่มๆอย่างเงี้ยมันเริ่มแบบจาบจ้วงสถาบัน เราก็เริ่มมองดูว่าเอ๊ะ ทัวร์มันเริ่มเอาไปลง ในโซเชียลก็เริ่มมีฝูงไฮยีน่า
อืม
บนถนนก็เริ่มมีม็อบที่จะล้มสถาบันให้ได้อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยคุยกับเพื่อนตั้งเป็น หน่วยงานภาคสังคมขึ้นมาสช ในการช่วยเหลือคนที่ถูกบูลลี่ถูกฝูงส้มไฮยีน่า มาด่า มันก็เป็นจุดประกายนะว่าทำให้คนเนี่ยออกมาปกป้องตัวเอง แล้วเราก็ดำเนินคดีคือเราไม่ไปสู้กับมันกับไอ้พวกสามนิ้วอะ
ครับ
กับไอ้พวกสามกีบบนท้องถนน เราใช้กฎหมาย ในการต่อสู้ ตอนนั้นสปปส ก็เกิดมาไล่เลี่ยกับสเอ้ยสชเกิดมาไล่เลี่ยกับสปปสพอดีไง
อืมอืม
ใช่ไหมตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้ยังไม่รู้จักกันอ่ะเขาก็ทำของเขาเราก็ทำของเรา สุดท้ายมันก็อุดมการณ์เดียวกันแล้วก็มา
อื ม
รวมกันทำ มันก็มีภาคสังคมภาคอื่นๆของคุณเจนเขาก็มีภาคีปกป้องสถาบันเหมือนกันทำเหมือนกันไง
อืม
ครับ
ต่างคนต่างกระจายทำ สถานการณ์เนี่ยมันบังคับมากกว่า ว่าทำให้เราจะต้องลงไปตรงนั้นน่ะภาคสังคมอ่ะ มันคงงงเหมือนกันนะผมว่า ตอนที่มันกำลังแบบว่าลุกคืบอย่างหนักอะ อยู่ดีๆก็มีพวกเราเนี่ยกระโดดไปกลางสนามสมรภูมิรบแล้วก็ถือไม้อะ
อืมอืม
ไล่ตีพวกมันเหมือนกันแต่ว่าไล่ตีในที่นี้โดยการใช้กฎหมายไง
อ๋อ ครับอืม
อืม
ถามว่ามันมีผลไหมมันมีผลนะ
อืม
ทำให้มันเริ่มระส่ำระสายเพราะว่ามันเริ่มโดนกฎหมายเล่นงาน ไอ้แกนนำทั้งหลายก็เริ่มมีบ่วงมีชนัก เราก็เริ่มเอาเหมือนกับว่าเอากฎหมายไปล็อกมันไว้ไงไม่ให้มันไปได้ไกลขึ้นเร็วขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เริ่มช้าลงช้าลงช้าลงจนในที่สุดตอนเนี้ย
อืม
แกนนำแถวหน้าทุกตัวเลยอะ โดนคดีความกันหมด
อืมครับ
ค่ะ
ไอ้บุ้งไอ้ตะวันไอ้โยกอะไรเนี่ยมันถือว่าเป็นแกนนำรุ่นสองเลยนะ
โอ้ อ่าอ่า
เป็นเด็กที่ออกมาจากห้องแลบเนี่ย
แต่แถวหน้าคือพวกสชอสปปสนี้ฟ้องหมด
ใช่เพนกวินลุง ไอ้ไม้ใ
อืม
อืม
ช่ไหม
อืม
ไอ้โตโต้ไอ้อะไรทั้งหลายเนี่ย
รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งเนี่ย
ส่วนรุ่นสองที่เพิ่งออกมาจากห้องแลบนี่ก็พวกพี่ก็
ก็สชก็เริ่มถอยแต่สปปสก็ยังฟังก์ชันอยู่
ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทั้งสชอและสปปสเนี่ยถูกฝั่งที่ มีกิจกรรม
อืม
นะที่ที่แอบแฝงเนี่ยกล่าวหาว่าคนพวกนี้เนี่ย เออาก็ฟ้องหนึ่งหนึ่งสอง เออาก็ฟ้องหนึ่งสองคนพวกนี้ต่างหากที่ทำให้เจ้าเสียหาย
ไม่ไม่จริงอ่ะ
อ่า
ถ้าเขาไม่กระทำผิดครบองค์ประกอบของกฎหมายอย่างเงี้ยใครจะไปทำอะไรเขาได้
ครับ
อืม
ใช่ไหม อย่างคุณอัญชลีคุณบุญยอดเนี่ยอยู่เฉยๆหรือต้องการจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างสุจริตชน
อืม
ในเชิงวิชาการอย่างเงี้ย ผมจะไปทำอะไรพวกคุณได้
อืม
อืม
นี่คุณเล่นแบบว่าโอ้โห เบิ่มเบิ่มเมีย
อืมอืม
ก็ต้องโดนสิ
อืม
อันนี้ถือว่า fair play นะ
อืม